สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเหรียญโปรยทานสวยๆกันนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ตัดริบบิ้นทั้งหมดสี่เส้นนะคะ สีฟ้านะคะ ความยาว สามสิบหก เซนค่ะ แล้วก็สีขาวนี้ตัดความยาว ยี่สิบ เซนนะคะ ด้านหนึ่งของสีขาวจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นแหลมๆนะคะ พับไปสีฟ้านะคะ พับไป สิบสอง เซนค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งซ้ายมือค่ะ เส้นที่สองคล้องไปที่เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามซ้อนด้านใต้ของเส้นที่สองนะคะ เส้นที่สี่สอดเข้าช่องที่หนึ่งค่ะ ดึงปลายของเส้นที่สามเข้ามาอยู่ในช่องของเส้นที่สี่ค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ใส่เหรียญเลยค่ะ เส้นบนเส้นสั้นนะคะ พับมาทางซ้ายค่ะ พับขึ้นบนนะคะ พับมาทางขวาค่ะ สอดเข้าช่องนี้ค่ะ กลับด้านนะคะ เส้นสั้นทุกเส้นเลยนะคะ สอดเข้าช่องตรงกันข้ามนะคะ เป็นการเก็บเหรียญค่ะ แบบนี้นะคะ กลับด้านค่ะ เส้นยาวนะคะ พับมาทางซ้ายค่ะ แล้วก็บีบให้แน่นๆนะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องซ้ายค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็กดให้แน่นๆค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ทำให้ครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ครบทั้งสี่เส้นเราจะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปเส้นสีขาวที่เราตัดไว้นะคะ ด้านตรงนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะทำดอกสีฟ้าล้วนก็ตัดเส้นสีขาว ตัดตัดสีฟ้าแทนเส้นสีขาว ยี่สิบ เซนนะคะ สอดเข้ามาที่ช่องนี้ค่ะ เห็นนะคะ สอดเข้าไปเลยค่ะ ให้พอดีตรงนี้นะคะ ไม่ต้องให้โผล่เกิน เกินออกมานะคะ ประมาณเซนหนึ่งนะคะ สอดให้ครบทั้งสี่ช่องเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จับเส้นคู่ขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ ซ้ายมือเส้นที่หนึ่งนะคะ ขวามือเส้นที่สองพาดไปบนเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามพาดไปบนเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่พาดไปบนเส้นที่สามนะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ปลายนิ้วชี้นะคะ จับไปที่จุดตัดของทั้งสี่เส้นนะคะ หมุนไปทางขวามือค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นิ้วโป้งกดไว้ด้านบนนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ เส้นสีขาวเราจะทำเส้นสีขาวก่อนนะคะ จับเส้นสีขาว สอดเข้าช่องนี้เลยค่ะ ไม่ต้องพลิกริบบิ้น ไม่ต้องอะไรเลยค่ะ จับปลายริบบิ้น สอดเข้าช่องนี้เลยนะคะ เส้นฟ้าเว้นไปนะคะ เส้นสีขาวนะคะ พลิกริบบิ้นหนึ่งครั้งค่ะ สอดเข้าช่องต่อไปเลยค่ะ ฟ้าเว้นไว้ สีขาวเส้นที่สาม ไม่ต้องพลิกริบบิ้น สอดเข้าช่องต่อไปเลยค่ะ เส้นที่เส้นสีขาวเส้นสุดท้ายนะคะ พลิกริบบิ้นหนึ่งครั้งค่ะ สอดเข้าช่องสุดท้ายเลยค่ะ ได้เป็นแบบนี้นะคะ ก็ดึงให้เข้ารูปนะคะ ค่ะ ต่อไปเส้นฟ้าสี่เส้นนะคะ พลิกริบบิ้นทุกครั้งนะคะ แบบนี้นะคะ สอดเข้าช่องนี้ ทุกเส้นต้องพลิกริบบิ้นนะคะ ก็ดึงให้มันพอดีขอบเนี่ยค่ะ จะได้สวยนะคะ แบบนี้นะคะ ตัดริบบิ้นเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นสีขาวมันจะเป็นคู่อยู่นะคะ เราตัดลูกเล่นนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานสวยๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ